คาบเรียนที่ 4 ครับ ต่อมาครับ เมื่อกี้นะครับเป็นมุมมาตรฐานครับ มุมมาตรฐานที่คิดแบบทิศทางเดียวครับคือทิศทางที่มันเป็นบวกเนาะ มีมุมอะไรบ้างมีมุมที่อยู่บนแกนนะครับแต่ไม่พอมีมุม ที่เป็นกลุ่มของพายส่วน4เป็นกลุ่มของพายส่วน6แล้วก็กลุ่มของพายส่วน3ถูกไหมครับ ตอนนี้นะครับคุณจะลองมาดูว่าแล้วค่าลบล่ะฟังก์ชันไซน์และฟังก์ชันโคไซน์ของจำนวนจริงทีต้าซึ่งทีต้ามันน้อยกว่า0เนี่ย จะทำได้ยังไงนะครับเราก็จะมาดูความสัมพันธ์นี้ครับ จากรูปนี้นะครับคือรูปวงกลมหนึ่งหน่วยรูปนี้เนาะ ครูให้จุดปลายของส่วนโค้งที่ยาวทีต้าหน่วยเนี่ยคือจุด PXY ครับ ส่วนจุดปลายของส่วนโค้งที่ยาวลบทีต้าหน่วยครับก็คือวัดในทิศตามเข็มนาฬิกาจากพิกัด10ไปยังจุดนี้นะครับเราเรียกว่าจุด P ครูให้เป็นจุด P prime X prime Y prime ครับ P prime X prime Y prime นะครับ คำถามคือ จุด PXY กับจุด P prime X prime Y prime เนี่ยสัมพันธ์กันยังไงครับใครตอบครูได้บ้าง
เป็นจุดสะท้อนมาจาก PXY หรือเปล่าคะ
จุดอะไรเป็นจุดสะท้อนครับ จุด
P
P ไหน P prime ถูกไหมครับ เป็น ภาพสะท้อนครับ ของจุด P ครับโดยมีอะไรเป็นเส้นสะท้อนครับ
เป็น แกน x
แกน x ค่ะ
แกน x เป็นเส้นสะท้อนครับ เอ๊ะเรื่องนี้นี่ย้อนความหลังกลับไปเยอะมากเลยเนาะ กลับไปถึงเรื่องของ การแปลงทางเรขาคณิตด้วยถูกไหมครับเรื่องที่ครูกำลังพูดถึงเนี่ยประโยคนี้ครับ ตามมาหลอกหลอนเราอีกแล้วการแปลงทางเรขาคณิตนะครับ เวลาเราพูดถึงการสะท้อนเครื่องมือในการสะท้อนก็คือ เส้นสะท้อนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าจุดไหนเป็นภาพจุดไหนเป็นจุด ต้นแบบถูกไหมครับ โดยมีอะไรเป็นเส้นสะท้อนเห็นไหมครับประโยคที่ครูเขียนนั่นเองสังเกตนะเวลาครูเขียนครูค่อนข้างจะเขียนแบบเขียนละเอียดพอสมควรนะครับเพราะต้องการให้ถูกต้องตามหลักแล้วก็ต้องการให้พวกเราฝึกการใช้พวกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับ ครูถามว่า x prime ครับครูดูที่ครูดู x prime นะ x prime ครับสัมพันธ์กับ x ยังไงลูก
เท่ากันค่ะ
เครื่องหมายล่ะลูก
ธีต้าเท่ากัน
เครื่องหมายล่ะ เครื่องหมายเดียวกันไหม
ตรงข้ามกัน
x นะ x นะ x กับ x prime
หมายเดียวกัน
เดียวกันกัน
เท่ากันครับ
เหมือนกันครับ
เครื่องหมายเป็นไงครับเครื่องหมายเหมือนกันลูก
เหมือนกัน
เดียวกัน
เก่งมากครับ
เป็นบวก
x prime กับ x ครับเป็นเครื่องหมายเดียวกันครับ เพราะอะไรเพราะมันอยู่บนแกน x ทางด้านบวกถูกไหมครับฝั่งนี้คือฝั่งที่ x เป็นบวกหมดเลยถูกไหมลูกนั่นหมายความว่าค่า x ของมันเท่ากันนะครับ แล้ว x มันคืออะไรครับ
คือ cos ค่ะ
คอสค่ะ
X ตัวนี้มันคือค่า cos theta ถูกไหมครับ x ตัวนี้คือค่า cos theta ครับอ้าวแล้วไอ้ x prime ตัวนี้ล่ะลูกมันคืออะไรครับ
cos
คอส
ค่ะ
cos ของอะไร
cos ของ ลบนี้
ลบทีตา
ค่ะ
ถูกต้องครับมันคือค่า cos ของลบ theta ครับ มันคือค่า cos ของลบ theta ครับ นี่แหละครับความสัมพันธ์แรกที่เราได้ครับ ถ้าท่องเป็นภาษานกแก้วนกขุนทองก็จะบอกว่า cos ของมุมลบกับ cos ของมุมบวกเป็นค่าเดียวกันครับ เพราะฉะนั้น cos ของลบกับ cos ของบวกครับไม่ต้องคิดมากครับตอบ cos ของบวกได้เลยถูกไหม เราไม่ชอบอะไรที่มันลบๆเนาะเราชอบอะไรที่มันบวกนะครับ cos ของมุมลบเท่ากับ cos ของมุมบวกนะครับ บางทีครูอาจจะไม่ได้ให้เราจดทุกๆอย่างนะครับคำพูดของครูนักเรียนอาจจะบันทึกเข้าไปก็ได้นะครับมันเป็นคำพูดที่ครูใช้ท่องสมัยที่ครูเรียน นะครับ cos ของมุมลบเท่ากับ cos ของมุมบวกนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันมีสูตรเยอะมากนะครับพยายามจะ สะท้อนกับตัวเองให้ได้นะครับ ต่อมาครับ ต่อมา เพราะฉะนั้นครับ ตัวอย่างครับ cos ของลบพายส่วน6ครับไม่ต้องคิดมากครับมันคือค่า cos ของพายส่วน6ได้เลยถูกไหมครับ แล้ว cos ของพายส่วน6เป็นเท่าไหร่นะ
รูท3ส่วน2
ถูกต้องครับเก่งมากรูท3ส่วน2ครับ cos ของลบพายส่วน3ครับมันคือ cos ของมุมลบก็คือ cos ของมุมบวกเนาะมันก็จะได้เป็น1ส่วน2นั่นเองครับ นี่เองนะครับ มาต่อมาครับต่อมา เหมือนเดิมครับ ครูกลับไปดูที่นะครับ พิกัด y บ้างครับลองดูครับ y กับ y prime สัมพันธ์กันยังไงครับ เท่ากันไหมลูก
ไม่เท่าค่ะ
มันต่างกันยังไงครับ y prime มันสัมพันธ์กับ y ยังไงลูก
เครื่องหมาย
เท่า
เครื่องหมายมันจะเป็น
ลบค่ะ
ลบ
ลบถูกไหมครับ
y
ถูกต้องครับ y prime ก็คือลบ y ครับ y prime คือลบ y นะครับแล้ว y prime ตัวนี้คืออะไรลูก y prime ตัวนี้คือ
ค่ะไซน์ลบ
ค่า sin ของ
ค่ะ
ลบทีต้าถูกไหมครับมันคือ
ลบทีตา
sin ของลบทีต้าครับ และ y ตัวนี้มันคือค่าอะไรนะลูก มันคือค่า sin ของทีต้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้น sin ของลบทีต้าจะเท่ากับลบ sin ทีต้าครับ sin ของมุมลบเท่ากับลบ sin ของมุมบวกครับ sin ของมุมลบเท่ากับลบ sin ของมุมบวกครับ เพราะฉะนั้นครับกลับไปที่ตัวอย่างครับ sin ของลบพายส่วน4ก็จะเท่ากับลบ sin ของพายส่วน4ครับซึ่งมันก็คือลบรูท2ส่วน2นั่นเองครับ ในขณะที่ sin ของลบพายส่วน2ครับมันก็คือลบ sin ของพายส่วน2ถูกไหมครับ sin ของมุมลบเท่ากับลบ sin ของมุมบวกเนาะก็จะได้ออกมาเป็นลบ1ครับ เสร็จแล้วครับตัวอย่างนี้ สองกรอบนี้นะครับ นี่คือความสัมพันธ์หลักที่เราได้ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างมุมลบกับมุมบวกนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีมุมลบมานะครับเรามักจะแปลงให้มันเป็นมุมบวกก่อนนะครับแล้วค่อยไปคิดตามวิธีการต่างๆนานานะครับซึ่งมันมีหลากหลายมากเลยนะครับ ต่อมาครับ อ้าวครูแล้วถ้าสมมติว่าทีต้ามันดันเกิน2พายล่ะ ทีต้ามากกว่า2พายครับทีต้ามันเกิน1รอบครับ พอเกิน1รอบนะครับหลักการก็คือให้นำเอา2พายครับไปหารทีต้าครับ เอา2พายไปหารทีต้าเนาะ จะได้ผลหารเท่ากับ n และเหลือเศษเท่ากับฟีครับ n ตัวนี้นะครับ คือ หมายถึงจำนวนรอบ ของทีต้าที่ผ่าน วงกลม1หน่วยถูกไหมครับ n ตัวนี้คือจำนวนรอบของทีต้าที่ผ่านวงกลม1หน่วยครับ แล้วฟีตัวนี้ก็คือเศษครับ เศษของรอบครับ พูดง่ายๆก็คือไม่ถึงรอบครับไปไม่ถึงดวงดาวเนาะเป็นเศษของมันครับ โดยขั้นตอนวิธีการหารครับ ถ้าครูเอา2พายไปหารด้วยทีต้าขอโทษครับเอา2พายไปหารทีต้าหรือเอาทีต้าหารด้วย2พายนะครับ เราจะสามารถเขียนออกมาเป็นรูปนี้ได้ครับ ทีต้าเท่ากับ n คูณ2พายบวกฟีครับโดยที่ n ก็คือจำนวนรอบที่มันผ่าน2พายครับ แล้วก็ฟีตัวนี้ก็คือเศษเหลือจากการหารครับ ทีนี้พอมันเกินรอบมามันจะใช้หลักการอะไรนะครับ เราก็ถ้าครูจะหาค่า cos ของทีต้านะครับ ซึ่งทีต้าตัวนี้นะครับ ทีต้าตัวนี้มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ n คูณ2พาย บวกฟีครับ นะฟีครูไม่สวยเลย ตอนนี้ครูสามารถเขียนทีต้าให้เป็น n คูณ2พายบวกฟีครับ นักเรียนนึกถึงภาพวงกลมหนึ่งหน่วยเนาะพอมันผ่านหนึ่งรอบปุ๊บแล้วมันเหลือเศษนะครับเศษมันก็เริ่มนับจากพิกัด10ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครูก็เลยคิดแค่เศษของมันครับก็คือ cos ของฟีครับ เกินรอบตัดทิ้งครับเหลือแค่เศษครับก็คือคิดแค่เศษแค่นั้นเองนะครับ เป็นยังไงนะครับคร่าวๆเนาะเดี๋ยวครูวาดให้ดูนะครับ สมมุติว่านะครับของครูมันเริ่มจากพิกัด10เนาะตายป้ายนะครับ แล้วก็เกินรอบแค่ตรงนี้ครับ แล้วก็เกินมาแค่นี้ครับ นี่คือส่วนที่มันเกินมา เนาะอันนี้คือฟีที่เราพูดถึงครับ มันจะเกินมากี่รอบเราไม่สนใจครับเราจะสนใจแค่เศษของมันแค่นั้นเองเศษที่เหลือจากการที่ฟีตัวนี้มันเหลือจากการมันไม่ถึงรอบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทีต้าของเราเกิน1รอบของวงกลม1หน่วยก็คือตัดรอบพวกนั้นทิ้งให้หมดครับเอาคิดแต่เศษของมันครับเช่นเดียวกับไซน์ครับ ไซน์ของทีต้าเนาะ แล้วทีต้าตัวนี้นะครับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ n คูณ2พายบวกกับฟีครับ เราก็จะตัดรอบมันทิ้งครับก็จะเหลือแค่คิดแค่ไซน์ของฟีก็พอครับ มาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างแรกครับไซน์ของ37พายส่วน3ครับ มันคือไซน์นะครับผมเปลี่ยนรูปมันนิดนึง37พายส่วน3มันคือ36พายส่วน3บวกกับพายส่วน3ถูกไหมครับ นี่คือ37พายเนาะ แล้วมันคือ ไซน์ของ36พายหารด้วย3 36หาร3ก็คือ12พายบวกกับ พายส่วน3ครับ12พายครับ ไซน์ตัวนี้มันคือไซน์ของ6คูณ2พายบวกกับ พายส่วน3ครับ แสดงว่ามุม37พายส่วน3ผ่านวงกลม1หน่วยมากี่รอบครับ กี่รอบลูก
หก
6รอบเนาะ
รอบ
แถมไม่พอยังเหลือเศษอีกต่างหากเนาะผ่านมาตั้ง6รอบเนี่ยเหลือเศษนะครับตามหลักการครับการคิดค่าทีต้านะครับค่าไซน์หรือคอสของทีต้าที่มันเกิน1รอบนะครับเกินหลายๆรอบแบบนี้นะครับตัดมันทิ้งเลยนะครับมันจะเหลือแค่ไซน์ของเศษของมันก็คือพายส่วน3ครับ ไอ้ตัวเนี้ยครับมันก็เปรียบได้กับตัวฟีในสูตรเมื่อกี้นั่นเองครับ ผ่านมา6รอบนะครับเหลือเศษเป็นฟีครับ แล้วเราก็จะหาได้ว่าไซน์ของพายส่วน3มันคือ รูท3ส่วน2ครับจบข้อนี้ครับ โอเคไหมครับ ลองมาดู cos อีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ cos ก็คิดเช่นเดียวกันนะครับ24พายเอ้ยโทษครับ25พายส่วน4เนาะเกินรอบแน่นอนนะครับเพราะมันเกิน8พายเนาะเกิน2รอบนะครับ ทีนี้พอเกิน2รอบแล้วทำยังไงนะครับ ก็ลองมาแยกดูครับมันก็จะกลายเป็น cos ของ24พายส่วน4บวกกับพายส่วน4เนาะมันคือ25พายส่วน4ถูกไหมครับ เหมือนเดิมครับมันคือ cos ของ24หาร4ก็คือ6พายเนาะ6 4 24นะครับบวกกับพายส่วน4ครับ6พายตัวนี้มันคือ cos ของ3รอบของ2พายถูกไหมครับ แล้วก็บวกกับพายส่วน4ครับ แน่นอนครับเกินรอบตัดทิ้งครับคิดเฉพาะเศษครับก็จะเหลือแค่ cos ของพายส่วน4ครับซึ่ง cos ของพายส่วน4คือรูท2ส่วน2ครับก็จบเท่านี้ครับ ครูให้เวลา1 นาทีลูกข้อ C ถึงข้อ H ครับ ข้อ C ถึงข้อ H ครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไม่ทันนะครับครูขออนุญาต ฟังคำตอบของเพื่อนๆก่อนเนาะ ณัฐวดีครับเลขที่18ครับ ณัฐวดีครับไซน์ของ73พายส่วน6หนูได้เท่าไหร่ลูก เอาคำ
1/2ค่ะ
1/2นะครับ ขอบคุณครับต่อมาครับกมลพัฒน์ครับ ไซน์ ขอโทษครับกมลพัฒน์คอสของ61พายส่วน2ครับได้เท่าไหร่ครับ
0ค่ะ
ได้0นะครับ ต่อมาครับข้อ E ครับปวริศครับ ปวริศครับไซน์ของลบ523พายส่วน3ได้เท่าไหร่ครับ
ลบรูทสามส่วนสองครับ
ลบรูท3ส่วน2ครับข้อ F ครับพิชยาภาครับ คอสของลบ313พายส่วน2ได้เท่าไหร่ครับ
ได้0ค่ะ
ได้0นะครับต่อมาครับข้อ G ครับไซน์ของลบ100ขอโทษ1233ครับ พายส่วน4ครับขอเป็น เดี๋ยวนะครับใครที่ยังไม่ได้ ศิรพัฒน์ครับ
-1/2ค่ะ
ข้อ G นะลูกข้อ G ข้อ G
ค่ะ-1/2
ข้อ G เดี๋ยวเขียนก่อนนะลบ1/2นะครับ ศิรพัฒน์ครูให้โอกาสไป เคลียร์อีกรอบหนึ่ง นะครับข้อ G นะครับข้อ G ต่อมาครับ สุดท้าย ขอเป็น พิมพาจีครับคอสของลบ745พายส่วน6ครับ
ได้1/2ค่ะ
1/2แล้วครับ โอเคนะ ตอนนี้ภาพรวม
ครูคะเมื่อกี้ได้ลบรูทสองส่วนสอง
ข้อ G ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับศิรพัฒน์ลบรูท2ส่วน2ครับ
ใช่ค่ะ
หกข้อนี้ครับ มีใครอยากเปลี่ยนแปลงคำตอบข้อไหนแล้วทำไมคุณต้องเนอร์ด้วย ข้อไหนไหมครับ
ข้อ
ข้อสุด
ข้อสุดท้ายหรือเปล่า
ข้อ H มีคนบอกว่าข้อ H ไม่ถูก
ต้องเป็น
ข้อ H เป็น
รูทสามสองค่ะ
ใครนะของพิมพ์จีใช่ไหมครับพิมพ์จีจะเปลี่ยนไหมลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นเท่าไหร่นะ
ค่ะเปลี่ยนเป็นรูทสามสองค่ะ
รูท 3ส่วน2ครับมีใครอยากเปลี่ยนข้อไหนไหมครับคำตอบ มีไหมครับมีใครอยากเปลี่ยนข้อไหนอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ที่เฉลยมา 6 ข้อถูกต้องทั้งหมดนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครูจะมาต่อให้พวกเรานะครับ ในเรื่องของกรณีที่ 3 นะครับ ค่า cos กับค่า sin ของมุมที่อยู่ใน quadrant ที่ 3 นะครับ เนาะ